อ๋อคุณยายแกรนนี่ดูนี่สิมันสูงมากๆเลยครูบอดี้ดู แล้วก็ทุกหนึ่งวินะครับการ jump power ของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนี่เป็นสองร้อยแล้วดิเห็นมาดูว้าวกระโดดได้สูงมากๆเป็นยังไงเล่านี่ครับความสูงนะครับก็จะกระโดดได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ jump power นะครับทุกหนึ่งวิมันจะขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมสองห้าเจ็ด สองห้าเก้า สองหกหนึ่งแล้วเราจะกระโดดขึ้นไปให้สูงถึงดวงจันทร์เลยทะลุโลกไปเลยไม่รู้จะทะลุโลกหรือเปล่า <laughs> นี่ครับว้าว นี่กระโดดได้สูงมากๆเป็นยังไงเล่าเป็นไงอ้าวเอาทำไมมันเร็วจังเลยดู <laughs> jump power สามร้อยแล้วที่เอาเอาตรงนี้ไม่ได้แล้วนะครับโอ้ดูจากข้างล่างแล้วไม่อยากจะตกลงไปเลยฟืบถึงไหมอ่าถึงแล้วนะครับสีม่วงอันนี้ดูซิว่าจะถึงไหมสามร้อยสามสิบเก้าคุณวดีพร้อมกันนะสาม สอง หนึ่งไปเลยว้าวเอาไม่ถึงอะไรเนี่ยแกดี้บอกฉันขอแซงแล้วนะแกดี้ไม่มีทางถึงหรอกเห็นว่ามันต้องรอตัวเลขก่อนปื๊บขึ้นไปแล้วดี สามร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าสี่ร้อยจะเลยสีน้ำตาลหรือเปล่าอ่ารอสี่ร้อยก่อนนะครับสามร้อยเก้าสิบห้า เก้าสิบเก้า สี่ร้อยแล้วไปฟืบเย้ เอานายฮัลโหลโอ้มีวิทยุด้วยฉันชนะสิบครั้งแล้วนะดูสิดูตัวเลขข้างบนสิเป็นไงล่ะนายต้องขึ้นไปข้างบนสุดนะนายถึงจะได้รับชัยชนะหนึ่งอ๋อรู้แล้วต้องขึ้นไปข้างบนใช่ไหม สี่ร้อยห้าสิบจะได้ไหมสี่ร้อยห้าสิบเวิร์บขึ้นมาเวิร์บเว ขึ้นมาแล้ว นี่ไง อ่ะแล้วก็มีที่พักผ่อนนะครับขึ้นมานั่งเล่นตรงนี้ได้เป็นยังไงล่ะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดกระโดดก่อนต่อตอปิโด <laughs> โอ้แล้วเขียวๆนี่คือชัยชนะหรือเปล่าอ้าวแกนี่บอกเงี้ฉันมาแล้วนี่แน่กระเด็นออกไปซะเอาเดี๋ยวแกนี่ผลักฉันทำไมแล้ว บาย โอ้แอะ อะไรเนี่ยฉันต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรากระโดดได้แบบว่าสูงมากๆนะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับดูซิว่าจะถึงเท่าไหร่โอ้เมื่อกี้จะถึงสีเขียวๆอยู่แล้วแกนี่มาตบฉันโอ้ขึ้นมาสีเขียวเป็นไงไวกว่าเดิมนะครับชนะสองเฉยแล้วนี่คืออะไรอ่ะอ๋อถ้าเกิดวินหนึ่งเข้ามาในนี้ได้เหรอมีที่นั่งนะครับตรงนี้มีที่กดเกมอ้าวอ้าวไม่ใช่ที่กดเกมเหรอนี่มัน obby ชัดๆห้ามโดนห้ามกระโดดหรือเปล่าฟึบกระโดดได้ไหมอ๋อห้ามกระโดดนะครับเราต้องเดินไปแบบเรื่อยๆอย่างนี้จึงจึงอ๋อมีด่านอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยเพื่อความผ่อนคลายนะครับจากการกระโดดเรารู้สึกว่าการกระโดดผ่อนคลายมากกว่า โอ้อันนี้เลือกสีนะครับโอ้โหเราจะผ่านไหมเนี่ยไปถึงตรงโน้นงั้นเราออกดีกว่าตรงนี้ <laughs> นี่มันอะไรเนี่ยส่วนฝั่งนี้คือแล้วก็ตรงนี้มีสัตว์เลี้ยงเขาบอกว่าเร็วๆนี้จะมีนะครับอันนี้มีร้านค้าคืออะไรอะชนะหนึ่งได้เบอร์เกอร์ชนะสองน้ำ energy เหรอเออเราเอาเบอร์เกอร์มาได้เบอร์เกอร์มาหนึ่งนะครับลองดูงับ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 อ้าวเหมือนจะไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแล้วฝั่งนู้นคืออะไรอะกระโดดข้ามเกาะได้ข้ามมาฝั่งนี้ได้เอ้ามีห้องลับอยู่ข้างล่างและดูเหมือนว่ามีคนโดนขังอยู่ทุกคนเราไปฝั่งนู้นดีกว่าไปแล้ววืบมามาตรงนี้ก่อนกลัวกระโดดไม่ผ่านนะครับ <laughs> อ่ะมาตรงนี้ครับวืบมาน่าจะมีแบบปริศนาอะไรบางอย่างวืบมาแล้วกระโดดวืบมาถึงแล้วนะครับลงมาชั้นล่างอ่าเป็นห้องลับจริงๆด้วยนะครับกุญแจบวกล็อกเท่ากับอะไรอะปริศนาเหรอแสดงว่าเราต้องไขปริศนาออกจากที่นี่นะครับเอาออกไม่ได้ด้วยประเด็น <laughs> ต้อง reset กระโดดขึ้นได้ไหม ขึ้นขึ้นกระโดดขึ้นไปอ้าวแกนี่ตกใจ
เนี่ยมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย
แกนี่มันเป็นปริศนาเออออกไม่ได้นะครับโอเคต้อง reset character นะครับช่วยด้วยได้ปะกดช่วยด้วย <laughs> ช่วยไม่ได้โอเค reset character ก่อน แต่ฉันเห็นเหมือนแบบว่าตรงนี้มีอะไรสักอย่างนะเนี่ย เป็นสีขาวๆแล้วให้ไปตามเส้นนี้เหรอ มันต้องมีอะไรบางอย่างนะครับ Easter egg แน่ๆพวกเรา
เอ๊ฉันเห็นด้วยฉันชอบ Easter egg
นี่ไงฉันว่าแล้วเป็น Easter egg นะครับอุ้ยแกนี่ลงไปแล้ว วืบนี่ลงมาข้างล่างได้นะครับแล้วก็เป็นแบบเลเซอร์ค่อยๆหลบนะครับ
นี่พวกเราใจเย็นๆระวังโดนเลเซอร์นั่นไง
แกนี่บอกตัวเองเถอะ <laughs> หรืออืดอ่ะเข้ามาได้แล้วฟึบอ๋อเอาเดี๋ยวมันออกมาที่เดิมอ่ะมันไม่มีอะไรนะครับและอันนี้ก็คือเป็นห้องแบบว่าสามารถที่จะเข้าอีกห้องหนึ่งได้แต่ต้องชนะสามใช่ไหมโอเคงั้นเรากระโดดอันสีส้มนี้ไหมเรายังไม่เคยกระโดดเลย ไปกระโดดวืบห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ห้าร้อยแปดสิบเก้า ไม่ถึงนะครับนี่ครับยังไม่ได้นะครับ สองพันห้าร้อย หรอ สองพันห้าร้อย โอ้เราจะไปถึงได้ไงเนี่ยกระโดดไม่มีทางถึงแน่ๆโอ้แล้วก็กระเด้งตกน้ำด้วย <laughs> โอ้อันนี้คืออะไรอ่ะพรีเมียมกด E ซื้อพรีเมียมเอากดไม่ได้นะครับสงสัยต้องเป็นระดับ วี ไอ พี เท่านั้นใช่นี่เราไม่ใช่ วี ไอ พี นี่นาตรงนี้มีแต่คนกระโดดกันใหญ่เลยตรงนี้ก็คือใครจะเก็บแต้ม win นะครับก็สามารถกระโดดตรงนี้ได้นะครับแล้วก็กระเด้ง อันนี้กระเด้งหลุดโลกเลยโอ้ดูเหมือนว่าจะมีฝั่งนู้นด้วยแต่ไม่รู้ไปยังไงนะครับ เอ๊ะดูเหมือนว่าข้างล่างจะมีห้องลับนะแกรนนี่เอาเอาโอ้ยตกลงมาแล้ว <laughs> นี่เขาบอกว่าอย่าเข้าไป พวกเราควรทำยังไง
เข้าไปเลยสิเขาบอกอย่าเข้าไป
เข้ามาแล้วโลกมืดนะครับนี่ครับอ่ะเข้ามาเอา เอา มาอีกที่หนึ่งแล้วโอ้เป็นปริศนานะครับอีกที่หนึ่งนี่ครับมีบ้านแล้วก็เป็นทะเลสีเลือดแล้วก็มีลงไปข้างล่างอีกแต่ว่าเราไม่ลงนะลองกระโดดดูมะโอ้มีแต่สีดำ สีเทากับดำนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี shop เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างเอ้าไม่ใช่ shop เหรอ อะไรอ่ะมีคนนอนอยู่แล้วบอกว่าวิ่ง งั้นก็กระโดดขึ้นไปดูมะว่ามีอะไรครูบอดี้อ่ะโอเคลองกระโดดขึ้นมาวืบขึ้นมาแล้วว้าวอุ้ยอีกนิดเดียวเอ้ยแต่ว่าเจ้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 าโอ้ยอีกนิดเดียววืบมาเออถึงไหมวืบไม่ใช่ไม่ถึงเลยเลยแหละแล้วก็ลงเป๊ะๆเย้ถึงแล้ว
อีจะต่อตอนไปเดินมาได้ไงเนี่ย
นี่เข้าไปเร็วแกนนี่ เย้ชนะสี่แล้ว นี่แกนี่ฉันเห็นอะไรแปลกๆด้วยแหละตรงนี้อ่ะข้างล่างลงไปได้ ฟึบเอาอีกแล้วนะครับเขาบอกว่า run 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 นะครับโอ้ได้เลยวิ่งวิ่งวิ่ง มาอ่ะไปโลกปกติฟึบเอ้ากลับมาที่โลกเดิมแล้วนะครับตอนนี้จัมป์ของเราเหลือห้าสิบห้าดูกระโดดได้แบบว่าแค่ดีเอง <laughs> อันนี้มีกระจกใสด้วยเนี่ยปึ๋งแล้วก็ไปตรงโน้นเหรอทำอะไรได้อ่ะ Easter egg อีกแล้วพวกเรา นี่ใครเจออะไรแบบว่าแปลกๆนะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าพี่มันมีอีกที่หนึ่งนะทางลับด้วยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะตรงนี้เข้าไปปึ๋งเป็นปริศนาอีกแล้วนะครับปุ๊บออกแค่เดียว <laughs> ออกมาที่เดิมนะครับมันต้องมีอีกสิลองขยายดูปุ๊บตรงนี้ไปแล้วฝั่งนี้อ๋อฝั่งนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือตรงนี้ตรงนี้ไปแล้วข้างล่างนี้ไปเรียบร้อยแล้ว งั้นเราก็ต้องทำสถิตินะครับกระโดดตรงนี้ให้ถึงให้ได้ อะระหว่างที่เราจะรอกระโดดอันนี้พวกเรามาตรงนี้สิฉันเห็นอะไรแปลกๆด้วยตรงนี้อ่ะเนี่ยมีคานอยู่ตรงนี้อ่ะทุกคนวืบแล้วก็ลงมาใช่ไหมฟืบเหยียบเอาเด้งดึงอีกวืบเหยียบอีกทีนึงนี่มีประตูลับอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับอ่ะค่อยๆเดินฟึบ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 โอเค นี่ครับมาแล้วนะครับนี่พวกเราเข้ามาเร็วปึ๊บเข้าประตูนี้เอานี่นายนายเป็นคาวบอยใช่ไหมเนี่ยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> เจอแล้วนะครับ Easter egg อีกที่หนึ่งนะครับโอ้โห ที่ลับแบบว่าเยอะมากๆเลยนะถ้าเราเหยียบเป็นไงอ๋อกลับมาที่เดิมนะครับก็คือปลดล็อกเฉยๆโอเคงั้นเรารอตรงนี้ขึ้นได้ยังฟื บฟืบอุ้ย ไปได้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยแปดร้อยหกสิบนะครับเหมือนจะถึงแล้ว แสดงว่าไม่ต้องถึง สองพันห้าร้อย หรือเปล่าเนี่ย ฟืบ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 ขึ้นไปขึ้นไปอีกยืด ยังไม่ถึงนะครับแสดงว่าเดี๋ยวรอสักประมาณ หนึ่งพัน มะอ่ะเดี๋ยวรอ หนึ่งพัน แล้วลองขึ้นมาอีกทีนะครับ อ่ะคุณยายแกรนนี่นี่ชั้นพันแปดสิบแล้วมากระโดดแข่งกันมาว่าตรงนี้ใครจะถึงก่อนกันมาสามสองเลิกเอาแกรนนี่ไปละยังนับไม่เสร็จเลยแกรนนี่นี่ขึ้นมาแล้วนะครับฟืบเอาติดใครอ่ะ <laughs> โอ้ เด้งกลับมาที่เดิมนะครับมาเอาใหม่นะครับตอนนี้พันหนึ่งร้อยแล้วฟืบยังไม่ได้นะครับเอาใหม่อีกรอบฟืบขึ้นไปแล้วว้าวเอาแล้วมันก็เด้งกลับนะครับแสดงว่ามันติดคานข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเรากดเดินหน้าค้างไว้ฟืบกดเดินหน้าฮึจุดจุดมาแล้วเรียบร้อยเป็นยังไง อ่าถึงจุดยอดหอคอยบนนี้นะครับเป็นไงเก่งไหมกดไลค์ให้ต่อตอปิโดด้วยนะทุกคนโอ้โห เอาคุณยายมาก
ดไลค์ให้ฉันด้วย
นี่ครับเป็นแบบที่แบบว่าทุกหนึ่งวินะครับเราจะบวกหนึ่งกระโดดนะครับโอ้โหสนุกมากเลยทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
เอ๊ะว่าแต่ครูบาดิหายไปไหนอ่ะ
เออฉันก็ไม่เห็นอ่ะอ้าวใครเนี่ย <laughs>